จะมาสอนภาษาเหนือภาษาเหนือนะคะ
ลองดู
เริ่มง่ายมากธรรมโมสังโฆป้าจุ
เรื่องแค่นี้เรียนตั้งแต่ปหนึ่งจำได้เฮาอะเฮาไปกินข้าวแลงกันหมอ
มาไปเจ้า เหงาเหงาเหงา
<laughs> เอาก็โทรหาดิ โอ้โห
ไปควิสไปควิสไปควิ
ยาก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 มากอ๋อ
สนั่นคือความต่าง
เลิกอะหยังก็เลิกได
ได้
เลิกได
ได้
ก็เลิกได
ได้
เออเหนื่อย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 อ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปายกะนิก
สวัสดีค่ะ ไปกันดิกนะคะ
วันนี้จะให้นิกทำอะไรดีเนี่ยที่
คือจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยละครไปจะเป็นแนวเหนือออกเยอะใช่ไหมบี
ใช่ครับ
ชื่อก็จะเป็นแบบฟองจันฟองคำนู่นนี่นั่นคือออกแนวเหนือเยอะ
สามสี่เรื่องหลังนี่เหนือสักสักสองสามเรื่องเลยนะ
ใช่แล้วนิกก็จะชอบมาแบบอยากต่อบทเป็นเพื่อนอยากพูดภาษาเหนือได้อยากเป็นคนเหนืองงมากวันนี้นะคะเราก็เลยจะมาสอนภาษาเหนือให้พี่นิกและเรามีบททดสอบให้ตอนท้ายดูว่านิกเนี่ยนะคะจะผ่านการทดสอบไหมถ้าเกิดว่านิกไม่ผ่านเดี๋ยวเราจะต้องทำโทษกันในคลิปอื่นแน่ๆไม่ต้องห่วง
จะขนาดไหน คือไหนละ
เริ่มกันเลยภาษาเหนือนะคะเริ่มง่ายมากค่ะมันจะมีตัวที่ใช้เปลี่ยนตัวอักษรตัวอักษรหมายความว่ากอไก่เปลี่ยนเป็นตัวอื่นอย่างเช่นนี่
ลองดู กอไก่เปลี่ยนเป็นตัวอื่น
อันนี้คำแรกนะคะรอเรือนะคะจะเป็นฮอนกฮูกอ่ะจริงๆบอกก่อนมันอยู่ด้านนี้แต่เรากลัวมันกลับหัว
นี้
อ่ารอเรือเป็นฮอนกฮูก
รอเรือเป็นฮอนกฮูก
อย่างคำว่ารักเนี่ยคนเหนือจะเรียกว่าฮัก
ฮัก
มันจะขึ้นจมูกนิดๆเปิ้ลฮักตั๋วเนอร์เนี่ย
เปิ้นฮักตัวเนอร์นี่เริ่มต้นก็ง่ายแล้ว
เอ อคำว่าร้านมันก็จะเป็นคำว่าฮาน
หาน
สมมุติว่าเราจะบอกว่าเราจะไปฮ้านยำก็คือร้านยำต่อมาคำว่าชอช้างนะจะเปลี่ยนเป็นจอจาน
อ๋อแล้วแสดงว่าใช่ก็คือใจ
อืม
เอาที่แบบพิมพ์ในไลน์มาปกติชอบพิมพ์ไลน์ว่า
ใจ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 
ใช่คือใจคืออ๋อไม่ใช่
แต่ว่าคำว่าใช่น่ะภาษาเหนือจะเป็นแม่น
อ๋อไม่ใช่เหรอเอาถูกอ๋อแมนเริ่มงงแล้ว
นะอย่างคำว่าช่วยอย่างเงี้ยภาษาเหนือจะเป็นจ้วยช่วย
ช่วยด้วย
ช่วยเขากัน
<laughs> ใช่ป่ะช่วยเขาด้วย
คนเริ่มมาก็เหน่อแล้วอะ
<laughs> ไม่ใช่ เอาใหม่ขอขอลองใหม่ขอลองใหม่เดี๋ยว
โอเคคำว่าช่วยลองแต่งประโยคคำว่าช่วยสิ
เอ่อช่วย
คำว่าช่วยต้องเป็นคำช่วยหรือจะเป็นจ่วยอะไรหรอ
ช่วย
เออช่วย
ช่วยเปิ่นด้วย
ด้วยเป็นคำว่าโตย
อ๋อทำไมมันยากอย่างงี้
อ่ะอย่างคอควายอย่างนี้นะคะคอควายก็จะเปลี่ยนเป็นกอไก่อย่างเช่นคอย
ก็เป็นกอย
กอยเออ
คิดก็เป็นกีด
กึด
กึดแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นสระอึเมื่อไหร่
มันจะมีระดับของภาษาต้องบอกอย่างนี้ภาษาเหนือมันยากตรงที่ว่าบางคำอ่ะมันก็อย่างเช่นคำว่าเปิ้ลเนี่ยมันแปลว่าเราก็ได้เป็นเขาก็ได้เป็นบุคคลที่สามก็ได้เข้าใจไหม
อ่ะ เข้าใจ
เออมันก็จะยากตรงนี้มันถึงต้องท้าทายไงเข้าใจยัง
เข้าใจครับ
ใครก็พูดได้ดิเฮ้ยต่อมาพอทหารจะเปลี่ยนเป็นตอเต่าอย่างเช่นคำว่าทางเปลี่ยนเป็นตางไปตังใด
สิทาง
สีตัง
<laughs> สิตางไงใช่ไหมใช่ไหม
ก็คล้ายๆคล้ายๆที่ไปคำว่าตี้ไปตี้นั่น
ไปตี้นั่น
อืมตี้แล้วคนเหนือเขาจะมีการผันวรรณยุกต์อย่างคำว่ากันจะเป็นกันไปกินข้าวกัน
เรื่องแค่นี้เรียนตั้งแต่ปหนึ่งจำได้มันจะมีสามหมวดใช่ไหมภาษาไทยอะที่แบบว่าสามเสียงสี่เสียงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่พูดถูกป่ะ
เออ เออ เอามา adapt ให้ได้นะวันนี้ตัวก็เป็นตั๋ว
ตัว
ตั๋วป้านักตั๋วเนอร์เรามาสอนคำอุทานบ้างอย่างสมมติคนกรุงเทพเวลาเขาอุทานเขาอุทานว่าไงเฮ้ยอย่างเงี้ยหรือถ้ามีอะไรตกใจแบบแปลกใจมากๆเออคนเชียงใหม่จะพูดคำแรกนะคะคือคำว่าธัมโมสังโฆ
แปลกใจก็แบบอีหยังวะ ธัมโมสังโฆนี่มันเหมือนมันประศัพท์ในวัดปะ
เป็นไง ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่เหรอเออ
เออธัมโมสังโฆ
คือ
คือเหมือนแบบหูอะไรขนาดนั้นน่ะ
ธัมโมสังโฆ
หมีมันคนเหนือเลยอ่ะ อ่ะต่อไปคือป้าโซ
ปาดซก
ป้าโซนี่คือหูอะไรขนาดนั้นน่ะเนี่ย
ตั้งแต่หน้าแรกที่สอนมาลืมหมดแล้วเนี่ยลืมหมดแล้วตอเต่าเป็นทอทหารใช่ไหม
ตอนทหารเป็นตอเตา
อ๋อทหารเป็นตอเต่า
และอีกคำหนึ่งคือฮานี่แบบเฮ้ย
ฮานี่บักเฮ้ย
ฮานี่แบบเฮ้ยมันเหมือนแบบคือคำว่าอีหยังว่าเนี่ย
เอออ่าโอเคงั้นต่อไปนี้เวลาอุทานจะบอกว่าฮาอย่างเว้ย
คือคำเดียวกัน เฮ้ยฮานี่แบบเฮ้ย สอนแล้วก็ลืมแล้วเนี่ยต่อมานะคะเป็นเรื่องของคำเกี่ยวกับคำในการใช้ชีวิตประจำวันเพื่อให้นิกออกไปสื่อสารกับคนอื่นได้คำแรกคือคำว่าเธอคือตั๋วเวลาเรียกกันตั๋ว
เออ ตัว
มันก็จะดูน่ารักสมมติว่าคนเหนือทะเลาะกันตั๋วไม่ยากอย่างนี้เนี่ย
ตัว ตัวไม่ได้อย่างนี้
ตั๋วมายะอย่างนี้
ตัวมายะอย่างนี้
เออคือเวลาคนเชียงใหม่ทะเลาะกันลองไปดูได้เลยใครที่เป็นแฟนกันคนเหนือจะทะเลาะกันแบบน่ารักมากจะทะเลาะกันแบบงงเอ้นี่มึงทะเลาะกันหรือมึงอะไรกันอะงงไปหมดอ่ะตัวคำว่าตัวเราคือเปิ้ลดูเฮาแต่ถ้าเป็นเปิ้ลเปิ้ลว่านะเนี่ยมันจะเหมือนแบบคุยกับคนที่สุภาพหน่อยถือว่าคุยคุยกับแบบพี่รุ่นพี่ก็แบบว่าเฮาว่าเฮาไปกินข้าวแรงกันบอเนี่ย
ตัวเรา อันนี้ง่าย เฮาอะเฮาไปกินข้าวแลงกันบอใช่ปะ
บ่ไปเจ้า
<laughs>
อ่ะถ้าเป็นคำว่าเปิ้ลหมายถึงบุคคลที่สามได้ด้วยเขาว่ามา
ก็เปิ้ลว่า
อืมอันนี้คือบุคคลที่สามได้ด้วย
อ่า โอเคโอเค
คำว่าไม่เนี่ยก็คือคำว่าบอบะ
บอกระบะ
เออบะเอาเนี่ย
บะเอา
คือไม่เอา
บะเอาเปิ้นแล้ว
เหมือนคือเคยฟังภาษาอังกฤษแล้วรู้สึกแบบเป็นคนที่พูดเหนือปะ
<laughs>
ถ้าเป็นทำสมมติว่าบีไปทำงานเนี่ยคือบีไปยะการ
ไปยะการ
ยะการคือทำงานจำ
การ
นี่คำศัพท์พวกนี้นี่เดี๋ยวต้องใช้หมดเลยนะจำได้หรือเปล่าเนี่ย
จำได้อุ้ย
จำได้เออเหนื่อยวันนี้เหนื่อยมากคนเหนือพูดว่าอิดขนาด
อีทขนาด
อ่ะถ้าเป็นคำว่าอยากอยากกินจะพูดคำว่าไข่ไข่กิน
ไข่กิน
อยากคือไข่
ไข่กินขนมไข่อยากได้เปิ้น
เอ
เอ
ออย่างนี้ไม่ได้นะสำเนียงไม่ได้เลยดูเหนือมากจ้ะ
อได้ ก็เหมือนแบบมาจากต่างเมืองอะไรอย่างนี้ก็เลย
เอออยากข้าวเย็นก็จะเป็นข้าวแรงนะจ๊ะข้าวเย็นข้าวเย็นจะเป็นกินข้าวแรง
ข้าวแรง กินข้าวแรง
ไปที่กินข้าวแรงกันบอ
กินข้าวแรงไปสิเปิ้น
ไปสิเปิดคืออะไร
ไปสิเจ้าเออ
อ่ะความยากของภาษาเหนืออีกอย่างหนึ่งนะคะคือมันมี step ของความไม่เข้าใจในคำอยู่อย่างเช่นคำว่าจะไปไปให้เดาว่าแปลว่าอะไร
จะไปไป
จะไปไป
ก็แบบว่าอยากไป
เฮ้ยเก่งมากเออถ้าบอกว่าจะจะจะไปไปแปลว่าอย่าไป
ใช่ป่ะ เอ๊ะ จะไปไป
เออ
ก็แบบ too negative อย่างนี้ป่ะเกี่ยวว่าใช่ป่ะ
ถูกถูกถูก
ใช่ป่ะ
คล้ายๆกับหลักการภาษาอังกฤษต่อมาคำว่าจะไปดีไป
จะไปไหนก็ไป
อย่าไปเลยมันไม่ดี อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคำที่ too แบบ negative ขึ้นมาอีกจะไปไปไป
ก็คือแบบว่าให้ไป
ไม่ไม่ให้ไปอย่าไป จะไปไปคืออย่าไปจะไปดีไปคืออย่าไปเลยมันไม่ดีคือขั้นกว่าของว่าอย่าไปแต่ถ้าเกิดว่าอย่าไปเด็ดขาดคือจะไปไปไป
จะไปไปไป
เออยากไหมเริ่มยากยัง
อยากเอาจริงป่ะ episode นี้มามานั่งแบบนั่งทำหน้างงเฉยๆ
มีอีกยังไม่จบนะคะอันนี้อันนี้อันสุดท้ายแล้วที่จะสอนก่อนที่จะไปเข้าสู่ปลาย
โอเค
quiz ของเรา คำว่ามากคือคำว่าขนาด
เฮ้ยอันนี้ได้ยินบ่อยชอบบอกว่าเฮาหักเปิ้ลขนาดเอาใหม่
เปิ้ลคือเปิ้ลคือใคร
เอ้ยเฮาเออตัว อ่ะเริ่มมัวแล้วกู
พี่ชายที่ก่อนแล้ว
อ๋อขนาดนี้คือได้ยินบ่อยว่าเปิ้ลฮักตัวขนาด
ตั๋ว
เปิ้ลฮักตั๋วขนาดตั๋วแบบตั๋วหนังงี้ใช่ไหมอ่ะตั๋วโอเค
เออ ใช่ เออเก่งมากคำว่ามากมากเลยคือคำว่าปะล่ำปะเหลือ
ปลาล่ำปลาเหลือ
เออเหมือนเรื่องมากมากมากเลยอย่างเงี้ยก็อีหยังปะล่ำปะเหลือ
ปลาล่ำ อีย่างปลาล่ำปลาเหลืออ่ะตัว
หยังปะล่ำปะเหลือ
อีย่างปลาล่ำ
เหงาเหงาเหงา
เอาก็โทรหาดิอ๋อ
เหงาเขาว่าง่อมไหมง่อม
ง่อม
อยู่คนเดียวเขาง่อมเนี่ย
อยู่คนเดียวเฮาง่อม
อืมอยู่คนเดียวเราเหงาอ่ะ
เฮาก็ง่อม
เมื่อกี้เป็นคำว่าเหนื่อยเหนื่อยคำว่าอะไรนะ
เออเหนื่อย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  ขออีกเล่าด้วยป่ะ อ๋อขนาดขนาดเอ้ยไม่ใช่
เบื่อ
เดี๋ยวนะเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยไม่มีในนี้
เหนื่อยคืออิด
อีกทุกคนสามารถเอาหลักการนี้ไปใช้พูดกับคนเหนือหรือจีบสาวเหนือได้นะคะแค่เรียนรู้แค่นี้ว่าแบบพูดคำว่าห้าคำอะไรอย่างนี้ได้แค่นี้จีบสาวได้เลยเชื่อเราปะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเดี๋ยวจะให้พี่นิกมาจีบพี่ปายด้วยภาษาเหนือ ให้นิกพูดภาษาภาคกลางออกมาเป็นภาษาเหนือให้ได้
โอ้โห
ไป quiz ไป quiz ไป quiz เริ่มคำแรกคือที่นิกจะต้องแปลออกเป็นภาษาเหนือคือเรารักเธอมากเลยนะเหมือนเกิดมากู้กันเลยอะ
ยาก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 มาก เดี๋ยวขอเคลียร์ประโยคนะเฮาหักตุตั๋วขนาดเฮาหักตัวขนาดเหมือนเกิดมาคู่กัน
เออ คำเฉลยนะคะโอ
โอ้ก็ใกล้เคียง้ว่าก็ใกล้เคียงเกิดคู่มาคู่กัน
เออเกิดมาคู่กันแต่ว่ามันจะมีคำหนึ่งคือฮักแต่ฮักว่าอย่างกับเฮาเกิดมาคู่กัน
ฮักแต่ฮักว่า
คือรักมากๆอ่ะ
รักมากมาก
รักมากๆอ่ะเข้าใจป่ะเหมือนเราเกิดมาคู่กันเลยเออ
แล้วก็แบบว่าเฮาหักเปิ้ลขนาด
เปิ้ลฮักตั๋วขนาด
เออเปิ้ล <laughs> ก็บอกเปิ้ลมันแปลว่าแบบหลายหลายอันน่ะ
ก็แปลว่าเออหมายถึง
บุคคลที่เท่าไหร่ก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงแต่เราก็ถือเป็นเฮา
แล้วเปิ้ลฮักเปิ้ล
ไม่ได้เปิ้ลหักเปิ้ลไม่ได้นี่ต้องรักไปเท่านั้น
โอ้ย
มีอีกเลิกอะไรก็เลิกได้แต่เลิกรักเธอไม่ได้จริง
โอ้แต่ละ
เอาไอ้จีบไป
แค่อ่านอันภาษากลางนี่ก็หนักแล้วอะเลิกลอลิงนี่เป็นอะไร
เลิกก็เลิกเลิกเลยเลิก
อ๋อเลิกอะไรเลิกอียัง
คนเหนือนะเขาจะไม่พูดอีหยังเขาจะพูดอะหยัง
อ๋อ
นั่นคือความต่าง
เลิกอะหยังก็เลิกได
ได้
ไดเลิกอะหยังก็เลิกได
ได้
<laughs> เลิกอะหยังก็เลิกได
ได้
มันยากอ่ะ เรื่องแค่นี้เรียนตั้งปหนึ่งจำได้มันยากอ่ะ
เดี๋ยวไหนบอกผ่านไปอยู่ง่ายไง
เลิก ไอ เลิกไอหยัง <laughs> จะมาถูกว่า เริ่มไม่มั่นใจเลิกไอยังก็เลิกได้เลิกฮักตัวไม่ได้ไม่ได
จริงๆคือจริงจริงจริงคืออะไรจริงคืออะไร
ไม่ไม่ได้คณะคณะ
จริงคือแต่
อ๋อเออว่ะเชื่อว่าอะไรมันจำยากยอมแพ้ได้ไหม
มันจะเป็นเลิกไอ้อย่างก็เลิกได้เลิกฮักตัวมาได้แต่แต่เงี้ย
เออแต่ไปฟังแล้วน่ารักอ่ะ
น่ารักมากอ่าคำสุดท้ายละ
เอาไอ้แค่อันเดียวได้ป่ะ
น่ารักแบบนี้ใน Shopee มีขายไหมครับ
โอ้ยเชี่ย น่าฮักแบบนี้ใน Shopee <laughs> ใน
โคตรเหนือเลย
Shopee มีขายบ่ขาย
บอกว่าไอ้บอกไปว่าไม่
ใน Shopee มีขายอ๋อยอมแพ้
เออบอกว่าน่าฮักจะอี้ใน Shopee มีขายก็ครับนี่ ค่ะสรุปพี่นิกนะคะแอดแอตอบไม่ถูกเลยสักคำนะคะ
ยอมแพ้ครับยอมแพ้ก็คือคลิปหน้าต้องโดนทำโทษ
คลิปหน้าต้องโดนทำโทษ
ไปไปคิดกับทีมงานมาแล้วกัน
คลิปหน้าต้องโดนทำโทษถ้าหากว่าใครนะคะดูแล้วชอบพวกเรานะคะกดไลค์กดกระดิ่งให้เราหน่อยนะคะ
กดฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะครับแล้วจะคอยทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผม
ถูกต้องค่ะไปฝึกภาษาเหนือกันนะคะเราจะได้เผื่อจีบสาวเหนือที่หน้าตาดีแบบนี้นะคะนี่ยังไม่ผ่าน
จีบด้วยภาษากลางไงครับจีบด้วยภาษากลางโทปะโท
หมีห่วยอ่ะ